วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวานนี้นั่งอ่านธรรมะ ของหลวงพ่อสุรศักดิ์ ท่านเจ้าคุณวัด ที่จังหวัด อยุธยา วัดมเหยง โอ้นึกชื่อตั้งนาน นี่เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกับเริ่มแก่แล้วนะนึกอะไรก็นึกไม่ค่อยออก เมื่อวานนี้นั่งอ่านธรรมะท่าน ของหลวงพ่อเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดมเหยงที่อยุธยา ก็เรียกว่าเป็น ข้อคิด เรื่องเล่านะ เป็นเรื่องของโยมอุบาสิกาท่านหนึ่งนะ ตายแล้วฟื้น โยมคนนี้เนี่ยตอนที่มาเล่าให้หลวงพ่อฟังนี่ก็อายุอืมเจ็ดสิบกว่าแล้วเจ็ดสิบสามแล้วถ้าจำไม่ผิดนะ แต่เรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นตอนที่โยมผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบกว่าๆนะ เรื่องที่เขาตายแล้วฟื้นเนี่ย เขาบอกว่า เขา กำลังจะกลับบ้าน แล้วก็มีคนทอดแหเนี่ย เอ่อทอดปลาเอ่อทอดแหไปเนี่ยเพื่อจะจับปลาเนี่ยอยู่ที่คลอง ไม่รู้ว่าไปตกน้ำอีท่าไหนก็ ก็เลย เรียกขอความช่วยเหลือ โยมผู้หญิงคนนี้ก็กระโดดลงไปช่วยนะ ไอ้ด้วยความที่คนที่ตกน้ำไปเนี่ย เหมือนกับว่า อยากจะรอดมากเนี่ยก็ตาลีตาเหลือกเนี่ย ทั้งกอดทั้ง ถีบทั้ง ปีนทำให้แกเนี่ยจมลงไปในน้ำนะลึกเลย พอจมลงไปในน้ำลึกเนี่ยเท้าก็ลงไปพัน แหที่อยู่ในน้ำนะ ก็เลยจมน้ำตายนะ ไอ้โยมผู้ชายคนนั้นนะขึ้นน้ำมาได้รอดนะ ก็รีบกลับไปบอกที่บ้านนะครอบครัวแกว่า เออโยมผู้หญิงนี่ก็ จมลงไปในน้ำ แล้วให้มาช่วยนะ จมลงไปอยู่นาน ครอบครัวก็มามุงกันอยู่ริม ริมคลองอยู่ตรงนั้นนะ แกก็เห็นนะวิญญาณแกก็เห็นยืนอยู่นะเห็นว่าคนเขา มายืนมุงอะไรกันนะ เรียกใครก็ไม่มีใครได้ยินนะ จนเขาเอาร่างกู้ร่างขึ้นมาได้นะ แกก็เห็นตัวแกนอนอยู่ ช่วยชีวิตยังไงก็ช่วยไม่ได้นะก็ตายแล้ว วิญญาณนี้ก็เข้าใจว่าโอเคตายแล้ว เขาก็พาร่างไป ไปที่วัดไปทำพิธีต่างๆ ใส่โลงทำพิธีต่างๆนะ เวลาที่เอาของไปไหว้เนี่ย ใส่กระทงเล็กๆใส่ถ้วยเล็กๆไปไหว้ที่หน้าโลงนะ ไม่ได้กิน อืม จะกินยังไงก็ไม่ได้กิน แต่ว่าเวลาที่จะได้กินก็คือตอนที่เขาถวาย อาหารพระแล้ว ถวายถวายของพระแล้วพระ ให้พรยถาสัพพีนะ ตอนนั้นนะมันจะรู้สึกอิ่มขึ้นมานะจะได้ ตรงนั้น ในพิธีในงานศพก็พยายามจะเรียกใครก็ ไม่มีใครได้ยินนะจน ยมพบาลนะ มารับนะ พญายม มัจจุราช มารับนะมาสองตนสององค์ ใส่นุ่งโจงกระเบนแดงองค์หนึ่งนุ่งโจงกระเบนเหลืององค์หนึ่ง รับแล้วก็ เอาไปส่งที่ศาลาใหญ่ๆเป็นศาลา ตัดสินความดีความชั่ว นะ ก็ทำให้ทราบว่ายังไม่หมดอายุไข แล้วก็ถามว่าเคยทำความดีอะไรมาบ้างทั้งชีวิตนะ แกกลัวมากนะที่นั่นเป็นศาลาหลังใหญ่แล้วก็เสียงก็ ดุนะ แล้วก็อยู่ในสถานที่ที่แปลกไม่เคยรู้มาก่อนก็ กลัวมากนึกอะไรไม่ออก นึกว่าเคยทำความดีอะไรเนี่ยนึกไม่ออกนะ นึกออกอย่างเดียว กระโดดน้ำไปช่วยคนตกน้ำ เอ่อ พญาพญา ยมราชก็บอกว่าอ๋อความดีนี้ก็เพียงพอแล้ว มากเพียงพอที่จะ ให้กลับไป โลกมนุษย์ได้อายุขัยยังไม่หมด ก็เหมือนกับทุกๆคนที่ทุกๆกรณีศึกษาที่ตายแล้วฟื้นก็มักจะอย่างนี้ว่าก่อนกลับ ก็จะต้องพาไปดูนรกสวรรค์อีก ไปดูนรกก็เต็มไปด้วยความร้อนความทุรนทุราย มีสัตว์นรกมากมาย พอไปดูสวรรค์ก็เป็นวิมานสวยงามต่างๆแต่ก็ไป ได้ไม่ไกลเท่าไหร่นักเพราะว่าบุญกุศลทำมาเท่านี้ก็ได้เขาให้ดูได้ให้ดูได้เท่านี้ ถึงเวลาจะต้องกลับลงมาเข้าร่างเขาก็ ถูกถีบลงมาโครมแล้วก็เข้าไปใน โลงศพ ได้ยินเสียงพระเขาสวดศพอะไรต่างๆนอนอยู่ในนั้นก็สี่วัน นะสมัยก่อนนั้นเขายังไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนอะไร แต่ก็ถูกมัดตราสังก็จะขยับเขยื้อนอะไรก็ ไม่ได้นะ จนวันสุดท้ายแล้ว ทราบว่านี่เป็นคืนสุดท้าย ถ้าเกิดว่าปล่อยอย่างนี้ไปก็ถูกเผาแน่นะ ก็รวมรวบรวมกำลังนะพลิกพลิกซ้ายพลิกขวาจน โลงศพเนี่ยกลิ้งตกลงมานะ เนี่ยแกเล่าว่า คนเนี่ย แตกตื่นกระเจิดกระเจิงไปหมดนะ แม้กระทั่งคนเฒ่าคนแก่นี่วิ่งสุดหนีสุดป่าราบเลยคิดว่าเฮี้ยนจัดนะ ท่านเจ้าอาวาสวัดนั้นก็ ทำใจใจแข็งนะเข้ามาดูก็รู้ว่าอ้าวยังไม่ตาย สอบถามอะไรต่างๆก็รู้สึกว่า เออยังไม่ตายก็ฟื้นขึ้นมา หลังจากแกฟื้นขึ้นมาแกก็เป็นคนที่เข้าวัด ฟังธรรมปฏิบัติธรรมทำกุศลทำคุณงามความดีมา โดยตลอดนะ ก็อ่านเรื่องที่หลวงพ่อสุรศักดิ์ท่าน นำมาให้โอวาทนี้ก็ได้ข้อคิดในหลายๆประการนะ อย่างกรณีศึกษาของผู้ที่ตายแล้วฟื้นหรือผู้ที่ระลึกชาติ ในชาติปางก่อนหนหลังเนี่ย เราก็มักจะได้ยินอยู่เนืองๆนะถ้าเราไปค้นคว้าอะไรต่างๆก็ต้องแบ่งเป็น สิ่งที่พูดเป็นความจริงกับสิ่งที่พูดเป็นสิ่งที่ไม่จริง แต่ถ้าในกรณีที่สิ่งที่พูดเป็นความจริงเนี่ย ก็บางอย่างมันก็อยู่นอกเหนือในตำรับตำรานะ นะบางทีในตำรับตำราเขาอาจจะไม่ได้บอกอย่างนี้แต่ว่า ก็อาจจะบอกไปไว้โดยคร่าวๆนะ ไว้โดยคร่าวๆว่าเป็นเช่นนั้นเช่นนี้แต่ว่า ผู้ที่ผ่านประสบการณ์นี้ก็จะ เล่ามาละเอียดว่าตัวเองไปเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ เห็นร่างตัวเองนอนอยู่อะไรต่างๆเหล่านี้ แล้วก็ทำให้ระลึกนึกถึง คำสอน ของหลวงตามหาบัว ที่ท่านบอกว่า นรกมีสวรรค์มีนิพพานมี บาปมีบุญมีทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นะขอให้เชื่อเถิดว่า นรกมีสวรรค์มี บาปมีบุญมีพระพุทธเจ้ามี ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นี่เป็นคติธรรมที่เราอาจจะมีความรู้สึกว่าก็เป็นเรื่อง นรกสวรรค์ เป็นเรื่องบุญบาปนะ อ่าไม่ใช่เป็นเรื่องเป็นไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นธรรมะที่มัน เอ่อ ลึกซึ้งเป็นหลักธรรมะที่ลึกซึ้งแต่ว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นเครื่องการันตีนะ ในเมื่อครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติปฏิบัตินะ ท่านรับรองเช่นนี้เนี่ย เราก็เป็นหน้าที่ที่เราพิสูจน์ เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามเราก็สามารถพิสูจน์ ประพฤติปฏิบัตินั่งสมาธิ ปฏิบัติภาวนา อยากจะรู้มันมีจริงไหมก็ปฏิบัติให้ได้สมาธิลึกๆนะเหมือนอย่างท่าน ปฏิบัติให้ได้รู้ธรรมะเหมือนอย่างท่านเดี๋ยวเราก็จะเข้าใจเอง ว่ามีหรือไม่มีนะ เรียกว่าอย่างนี้เรียกว่า ทำต้นไปหาปลาย คือทำการฝึกสติ ฝึกสมาธิก่อน แล้วก็ หลักใหญ่ใจความก็คือความพ้นทุกข์ทางจิต ส่วนประเด็นรองนะคือจะไปเห็นนรกสวรรค์อะไรต่างๆนี่ ถ้าเราไม่ไม่เห็นด้วยอาการตายแล้วฟื้นอย่างเขา ก็จะไปเห็นในสมาธิเนี่ยก็คือ สิ่งที่เป็นรองลงไป แต่สิ่งที่เป็นหลักใหญ่ใจความก็คือทำต้นก็คือทำหลัก นะ หลักก็คือปฏิบัตินะเพื่อความพ้นทุกข์ ไม่อย่างนั้นเราจะคิดสวนทางก็คือ เอาปลาย มาหาต้น นะเอาปลายมาหาต้นก็คือบางทีไปเคยไปเจอบางทีบางคนบอกว่า จะต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนจะต้องให้เห็น เทวดาก่อนจะต้องให้เห็น ผีก่อนถึงจะมาเชื่อในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าคือความพ้นทุกข์ ไอ้อย่างนี้เรียกว่าทำรองมหาหลัก นะ จะต้องไปหาพระที่ เหาะได้ก่อนจะต้องเจอพระที่รู้วาระจิตก่อนถึงจะเชื่อแล้วก็ถึงค่อยมา ถึงฉันจะตั้งใจปฏิบัตินะ อย่างนี้ก็เรียกว่า ปลายมหาต้น ต้นก็คืออะไรต้นก็คือตัวเรานี่แหละ บางทีเราเนี่ยคิดออกไปนอกตัว เราก็ไม่ได้คิด น้อมเข้ามาสู่ตัวเอง จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนรกสวรรค์เนี่ยจะมีจริงหรือจะไม่มีจริงเนี่ย บุคคลผู้ทำความดีประพฤติดีเนี่ย ชีวิตก็ย่อมร่มเย็นเป็นสุขนะ หลวงปู่ชาสุภัทโทวัดหนองป่าพงอุบลราชธานีเนี่ยท่าน มีธรรมะ ที่ท่านบอกเทศไว้ว่า ก็ถ้าเกิดว่า นรกมี สวรรค์มีบาปมีบุญมีนะ คนที่เชื่อแล้วก็ทำความดีตามเนี่ย ก็ไม่ตกไปสู่อบายภูมิ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มี ต่อให้มันไม่มี คนที่ทำความดีชีวิตก็ไม่ตกต่ำอะไรชีวิตก็มีแต่ความสงบร่มเย็น ชีวิตก็ไม่ตกต่ำอะไร แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ทำความดีทำสะสมแต่ความชั่ว ต่อให้นรกสวรรค์มีหรือไม่มีชีวิตเขาก็เร่าร้อน เนี่ยซ้ำร้ายถ้ากลับว่านรกมีสวรรค์มีเนี่ย ไปรู้อีกทีหนึ่งก็ สุดวิสัยแล้วที่จะ ปรับปรุงแก้ไขหรือว่าอยากจะไปในภพภูมิที่ดีนะ อันนี้ก็เป็นการมองนะที่พิจารณาได้ลึกซึ้งคือมองที่ตัวเราเองนั่นแหละ เราอยากจะมีชีวิตที่ดี เราอยากจะมีชีวิตที่ดีเราก็ต้องพัฒนาชีวิต ในด้านคุณธรรมทางด้านจิตใจ แล้วถ้าจะมองไปแล้วเนี่ยในเรื่องของคนทำความดีนะ เราจะเห็นไหมว่าอย่างเช่น ไปช่วยเหลือคนที่เขาตกน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็พญามัจจุราชก็บอกว่าโอ้ความดีนี้ก็ มากพอแล้วมากโขพอที่จะ กลับมาฟื้นใหม่นะอายุขัยยังไม่หมดด้วย และความดีนี้ก็มากโขพอที่จะกลับมาฟื้นใหม่นะ ดูแล้วเนี่ยความดีเนี่ยที่เราพูดว่าความดีความดีทำบุญทำความดีเนี่ย บางครั้งมันไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้วัตถุสิ่งของ มันไม่จำเป็นจะต้องใช้สตุ้งสตางค์เงินทองอะไรนะ แต่ว่าเป็น ความช่วยเหลือเกื้อกูล จิตใจที่เอื้อเฟื้อต่อเพื่อนมนุษย์เพื่อน ผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย แล้วก็ในกรณีนี้เนี่ย ช่วยเหลือคนอื่นแม้กระทั่ง ตัวเองเสียชีวิตไปเลยเนี่ย นี่ก็เป็นเรื่องของความดีนะ ความดีเนี่ยมันอยู่รอบตัวในชีวิตประจำวันนี่แหละนะ ที่ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะเพราะว่าโดยปกติแล้วคนส่วนใหญ่ กิเลสมันห่อหุ้ม แล้วเราก็มีความรักตัวกลัวตายมีความเห็นแก่ตัวเป็นหลัก ไอ้ความดีความชั่วบางทีมันก็สวนทางกันอยู่ตรงนี้นะ ความเห็นแก่ตัวกับการเพิ่มความเห็นแก่ตัวกับความ ละความเห็นแก่ตัว นะเพิ่มกิเลส นะแล้วก็ละกิเลสนะมันก็เป็นอย่างนี้แหละมันสวนทางอย่างนี้แหละ หรือจะมองอีกแง่มุมหนึ่งก็คือมันไม่มีอะไรได้มาโดยฟรีๆโดยที่ไม่ต้องเสียนะ เมื่อเรายอมเสียสละอะไรบางอย่าง เราก็ได้สิ่งที่มันมี คุณค่าทางจิตใจมากกว่าเรียกว่าคุณความดี นะภาษาทาง วรรณกรรมภาษาทาง ศาสนาหรืออะไรต่างๆก็อาจจะเรียกคุณชาติ คุณชาติคุณงามความดีที่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าในจิตใจ บางคน มีสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็น สิ่งที่เป็นของหยาบเยอะนะ แต่ไม่สะสม คุณชาติความดีในจิตใจ เลยนะ นี่เรียกว่านะสิ่งที่เป็นความงดงามในจิตใจก็ มีน้อย สิ่งที่เป็นคุณชาติหรือความดีเนี่ย บางครั้งมันก็มาได้หลายรูปแบบนะ เช่น ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ตั้งใจรักษาศีล จะศีลห้าศีลแปดศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดต่างๆเหล่านี้ ในคัมภีร์ทางพุทธศาสนาก็บอกว่า แม้นเทวดาก็ได้กลิ่น กลิ่นหอมของศีล กลิ่นหอมของศีลกลิ่นหอมของธรรมะเนี่ยกลิ่นของศีล ก็มี ความหอมกำจรกำจายไปทั่ว อย่างนี้เป็นต้น นี่ก็เรียกว่าเนี่ย ผู้ที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเนี่ยสร้างคุณชาติในจิตใจ แต่คุณความดีเนี่ยมันต้อง มีการ ฝึกมีการฝืน ฝึกฝืน ฝึกฝืนกิเลส ฝึกฝืน ที่จะทำตัว ไปตามอำนาจของกิเลสต่างๆในหลายๆแง่หลายๆมุมเลย การที่ทำทานเนี่ยก็ฝึกก็ฝืนฝืนเพราะว่า คนเราเนี่ยมีความเห็นแก่ตัว มีความยึดถือในความเป็นตัวกูของกูก็ ฝึกที่จะละนะสละละ ความเป็นตัวกูของกูออกนะ ในของที่เป็นของหยาบที่เป็นวัตถุสิ่งของ อ่ะพอต่อมาเรามารักษาศีลก็ ฝึกที่จะฝืนทำอะไรไปตามอำนาจของกิเลสเนี่ยก็มีกรอบ มีกรอบที่เรา ระมัดระวังว่าเราจะไม่ทำสิ่งนั้นไม่ทำสิ่งนี้ แล้วพอมานั่งสมาธิมาปฏิบัติธรรมก็ ฝึกที่จะฝืน ฝืนอะไรนะฝืนนิวรณ์ ฝืนนิวรณ์นะความง่วงเหงาหาวนอนความฟุ้งซ่านความลังเลสงสัยความพยาบาทความเพลิดเพลินในกามต่างๆเหล่านี้ก็เป็นการฝึกนะแล้วก็เป็นการฝืน ถ้าเราไม่ฝึกไม่ฝืนเลยเราปล่อยไปเนี่ยมันก็เหมือนน้ำที่มันไหลลงไปเบื้องต่ำจิตเราเนี่ยมันจะไปคุ้นชินกับสิ่งที่มันเป็นของเบื้องต่ำ แต่ถ้าเราฝึกให้จิตคุ้นชินต่อสิ่งที่เป็นคุณเบื้องสูง ฝึกให้จิตคุ้นชินกับพระรัตนตรัย ฝึกให้จิตคุ้นชินกับการ ฝึกฝืนกิเลสจิตใจเราก็สูงขึ้นสูงขึ้น คุณชาติในจิตใจเนี่ย มันก็เพิ่มพูนขึ้นเพิ่มพูนขึ้น โดยเฉพาะคนโดยทั่วไป ส่วนใหญ่เรามองอะไรเนี่ย เราเอามองออกไปนอกตัวเราไม่ค่อยมองเข้ามา ในในใจตัวเอง เมื่อเช้านี้ โยมท่านหนึ่งโยมลูกศิษย์ท่านหนึ่ง เป็นอุบาสกที่มีความศรัทธาในพุทธศาสนานะ เขาก็อายุประมาณอาตมานี่แหละ แต่ว่าตอนเช้าทุกเช้าเขาจะ ตื่นขึ้นมาทำวัดนั่งสมาธิ เมื่อเช้าก็โทรศัพท์มารายงานว่า จากที่นั่งสมาธิ ทุกเช้าวันละครึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเนี่ย ตอนนี้ก็เพิ่มมาแล้วเนี่ยเป็นสี่สิบนาที หรือบางครั้งก็ได้ใกล้ชั่วโมงหรือนานๆก็ได้ครบหนึ่งชั่วโมงนะ ก็อนุโมทนาเข้าไป แล้วก็มีปัญหาที่สอบถามก็คือ เวลานั่งไปแล้วเนี่ยมันก็เกิดสภาวะความสบายนะ เพราะตอนเช้าอากาศก็สบาย แล้วก็ยังไม่มีเสียงรบกวนอะไรนะ ถ้าเลยหกโมงไปแล้วเนี่ยคนเริ่มตื่นเริ่มเปิดหน้าต่างเริ่มเปิดประตูเนี่ยก็เริ่มมีเสียงดังแล้ว แต่ไอ้ความสบายความนิ่งเนี่ย มันคืออะไร พอเริ่มนั่งสมาธิเจริญสติพุทโธ ลมหายใจเข้าออกแล้วมันก็จะมีสภาวะหนึ่งที่ว่า พุทโธก็หายไป สมาอ่าอ่ ลมหายใจก็ ค่อยๆจางลงจางลงแล้วก็รู้สึกสบาย แล้วก็สบายไปสักสักพักหนึ่ง มันก็จะเริ่มมีความคิดเข้ามา อาตมาภาพก็ได้เจริญพรบอกว่า นี่ก็คือเป็นการนั่งแบบเจริญสตินั่นแหละ แต่ดูเหมือนว่าสติของเรา ก็ค่อยๆอ่อนไปอ่อนไปอ่อนไป พอสังเกตว่าความสบายนี้เนี่ย พอสบายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนี่ย มันก็จะค่อยๆมีความคิดเข้ามา พอค่อยๆมีความคิดเข้ามา จิตมันก็ค่อยๆส่งออกไปที่ความคิด หรือว่าส่งออกไปที่เสียงที่คน มาเปิดประตูหน้าต่างในตอนเช้า ถ้าถ้าเกิดว่าจะฝึกให้ได้สมาธิจริงๆนะ ก็จะต้องอยู่กับลมหายใจ อยู่กับลมหายใจเข้าออกเนี่ยตลอด ต่อเนื่องตลอด จะในสมาธิหรือว่าจะนอกสมาธิก็พยายาม อยู่เนืองๆใช้คำว่าเนืองๆมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอกนะอย่างน้อยก็ตอน หลับไปแล้วอย่างน้อยก็ตอนพูดคุยตอนทานข้าวอะไรต่างๆแต่พยายามอยู่กับลมหายใจเนืองๆเนืองๆเนืองๆแล้วก็ ตอนนั่งสมาธิเนี่ย ถ้ามันจะหลุดออกจากลมหายใจเนี่ย ค่อยๆสบายสบายสบายเนี่ย มันจะคล้ายๆเหมือนกับว่า เหมือนน้ำที่ค่อยๆตกตะกอนนะ แต่จริงๆแล้วมันคือ ส, สติเรามันอ่อนไปเรื่อย อ่อนไปเรื่อยอ่อนไปเรื่อย สังเกต สังเกตได้อย่างหนึ่งก็คืออะไร สังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือ สติที่มันเป็นไอ้ความรู้เนื้อรู้ตัวมันอ่อนไป แล้วจิตมันก็ส่งออกไปนอกตัวแล้ว มันไม่ได้มาอยู่ที่ลมหายใจละ มันก็จะไม่มารวมแล้ว มันก็จะค่อยๆส่งออกไปที่สารพางร่างกายหรือบรรยากาศหรือหรือว่าความคิด หรือแม้กระทั่งเสียงคนมาเปิดหน้าต่าง แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่ลมหายใจเนี่ย ลมหายใจเนี่ยร่างกายเราจะเป็นยังไง เราไม่ได้สนนะ เสียงคนเปิดหน้าต่างอะไรต่างๆเราก็ไม่ได้สนเลย เพราะมันก็อยู่กับลมหายใจ พออยู่กับลมหายใจอยู่เรื่อยเรื่อยเข้าเรื่อยเข้าเรื่อยเข้า เดี๋ยวพอมันจะรวมเป็นสมาธิมันจะมีสภาวะหนึ่งที่ ที่มัน มันเป็นจุดที่ว่า มันจะรวมลงไป แล้วมันก็เป็นสมาธิมันก็สวนทางกันไง อันหนึ่งสติมันอ่อนจางไปแล้วมันก็ออกค่อยๆออกไปนอกตัวนอกตัวนอกตัว อีกอันหนึ่งมันก็ สติมันอยู่กับตัวอยู่กับตัวไม่ส่งออกเลยเห็นไหมมันน้อมเข้ามาสู่ตัว มันโอปนยิโกมัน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 ส่งเข้ามาสู่ในตัวในตัวในตัว แล้วมันก็มาอยู่ที่ลมหายใจแล้วมันก็ไม่สนใจสิ่งอื่นเลยแล้วมันถึงก็รวมไป มันก็สวนทางกัน มันสวนทางกันอย่างนี้ นะยิ่งถ้าเกิดว่าเราส่งออกไปนอกตัวแล้วเรามีความ ชอบความไม่ชอบ หรือเรามีเจตนาที่เป็นกุศลเป็นอกุศลมันก็ยิ่งปรุงแต่งไปอีกไปอีกไปอีก นี่คือส่วนของสมาธินะเราก็พยายามให้อยู่กับ เนื้อกับตัวอยู่เท่านี้แหละ นะก็เป็นเรื่องที่ต้อง ต้องฝึก แรกๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละบางทีเราคิดว่าสมาธิมันคือความสบาย พอ มันเริ่มสบายแล้วอ๋อมันก็เป็นสมาธิแต่เราลองสังเกตสเต็ปของมัน พอแรกเริ่มจากอยู่ลมหายใจพอเริ่มสบายพอไม่อยู่กับลมหายใจแล้วพออ่อนๆอยู่กับตัวแล้วความคิดเข้าความคิดเข้ามันก็คือนิวรณ์ ฟุ้งซ่านนะแล้วก็ ความปรุงแต่งเข้าแล้วเดี๋ยวต่อไปมันจะมีนิวรณ์ตัวอื่นอีกเช่นเริ่มสับประงกกึกอ่าแสดงว่าเนี่ยผิดทาง ผิดทางแล้วก็ทำสวนทาง สวนทางคือจากสติมันอ่อนหรือสติอยู่ ไม่อยู่กับลมหายใจแล้วมาอยู่กับตัวมาอยู่กับบรรยากาศ แล้วก็ตัด ตัดไม่ต้องสนใจตัวเองไม่ต้องสนใจบรรยากาศ ก็มาอยู่กับลมหายใจนี่ก็เรียกว่าสวนทางกัน ทดลองดูทดลองได้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือว่า สติอ่อนแล้วมันจะเป็นยังไงบางทีมันมี ปล่อยให้มันเป็นว่างๆไว้บางทีมันก็จะมี ภาพมีเรื่องราวอันนู้นอันนี้ เหมือนฝันล่ะ ไปดูหนังฟังเพลงอะไรมาบางทีก็เป็นฝันนะ ไปเห็นตัวเองเป็นบุเรงนองมั่งไปเห็นตัวเองไปเป็นนู่นเป็นนี่บ้าง จริงมั่งไม่จริงมั่งเออ มีจริงไหมบางเออมันก็มีบางทีมันก็มีจริงๆมั่งเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยจริงอะ แล้วก็บางทีมันไปมีความอยากอยู่ในนั้นนะ ก็ยังไงอะ พอ นั่งสมาธิครั้งต่อไปมันก็จะเอาไอ้ตัวความอยากของเก่ามานะไอ้นั่งคราวนั้นมันเคยนั่งแล้วเห็นนู่นเห็นนี่ ไปเห็นนรกไปเห็นสวรรค์ไปเห็น คนเทวดาไปเห็นคนตายแล้วไปดูนั่นดูนี่ ไปดูลอตเตอรี่เลขหวยอะไรต่างๆมันจิตมันส่งออกไป เราก็ไม่รู้ว่ามันเห็นจริงหรือมันปรุงแต่งแต่ณตอนนั้นถ้าเราสังเกต จิตเรามีกิเลส มีความเร่าร้อนมีกิเลส นะไอ้ความอยากเนี่ยอืมไอ้อยากในวัตถุสิ่งของก็มีความเร่าร้อนแล้วนะ ไอ้ความอยากในสภาวะของ การปฏิบัติธรรมเนี่ย มันก็ไม่พ้นหรอกมันก็เป็นตัณหามันเป็นความเร่าร้อนแหละ ทั้งนั้นเราก็ลืมไปว่าไอ้ตอนณวันที่เรานั่งสงบอะ ตอนขณะที่นั่งอะ มันนั่งโดยที่ปล่อยวางไม่ได้สนใจอะไร นั่งโดยที่ไม่มีความอยาก แต่พอนั่งแล้วมันได้ผลมันไปมีความอยากแล้วไปเห็นนู่นเห็นนี่รู้นั่นรู้นี่รู้จริงบ้างไม่จริงบ้างไปมีสภาวะแม้กระทั่งมีปีติหรือมีความสงบแล้วก็อยากจะได้แบบของเก่าเราก็ลืมไปว่ามันก็เป็นสภาวะธรรมที่มันก็คือความอยากที่เราไปอยากได้ความเร่าร้อน อ้าว แต่มันดีไหมมันก็ดี ถ้าคนไม่ปฏิบัติก็ไม่มาเจอตรงนี้หรอก เขาเรียกว่ามันจะเป็นวิปัสสนูปกิเลสหรือเป็นกิเลสในการปฏิบัติธรรมเขาเขาก็บอกว่าถ้าฝึกถูกมันก็ต้องเจอกิเลสตัวนี้แหละ มันก็ละเอียดเข้า แล้วก็ต้องดูให้เห็นว่าอ๋อแม้กระทั่งความอยากในการปฏิบัติธรรมเนี่ยเนาะ มันก็ เป็นความอยาก เป็นสิ่งที่นะทำใจ ให้เร่าร้อน เออต้องละต้องดับ เพราะมันก็คืออะไรมันเป็นอริยสัจสี่เนี่ย แต่เป็นอริยสัจสี่ที่มันละเอียดละเอียดเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเราเอง แล้วใครสร้างไอ้ทุกข์ตัวนี้ขึ้นมาไอ้จิตเราเนี่ยแหละ <laughs> สร้างไอ้ทุกข์ไอ้ทุกข์ตัวนี้ขึ้นมา เหมือนครูบาอาจารย์บอกว่า สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ที่สุดไม่ใช่คนอื่น สิ่งที่เราทำให้เราทุกข์ที่สุดก็คือ จิตนะที่เห็นผิดของเรา นั่นเอง เอาวันนี้ญาติโยมมาทำบุญนะก็ขออนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญ ขึ้นชื่อว่าคุณงามความดีที่โยมทำแล้วก็เป็นคุณชาติที่ประดับจิตใจของ พวกเราทุกๆคนให้งดงามให้หอมหวน แม้นเทวดาอารักษ์อะไรต่างๆท่านก็คงอนุโมทนาในทุกๆความดีของเราแล้วก็ขอให้เราเพิ่มพูนนะ เพิ่มพูนความดีของเราให้เป็นการประพฤติปฏิบัตินะให้ฝึกให้ทวนกระแสกิเลสให้ทวนความอยากให้ทวนความขี้เกียจขี้คร้านแล้วเราก็จะได้เห็นสภาวะในจิตใจของเราให้ได้เข้าใจธรรมชาติให้ได้เข้าใจธรรมะที่พระพุทธองค์ทรง ตรัสสอนนะเอาอนุโมทนา